สวัสดีตอนเช้าๆตอนเช้าๆครับพี่น้องสวัสดีครับ วันนี้สิพาพี่น้องลงไปดามยามลอบกบครับพี่ ว่าโอ้หมานอยู่ครับพี่น้องได้ตัวนึงโอ้ยพุ่นละครับพุ่นละครับหมานมาแล้วพุ่นละครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องครับ เบื้องเขาพอเพียงนี่ครับพี่น้องโอ้ยงามครับบ่ครับพี่น้อง ได้เดือนประมาณเดือนจักมือก่อนน้องจอยน้องจอยสวัสดีพี่น้องครับนะ
อ่าสวัสดีครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับเมื่อนี้สิไปยังก่อนน้องจอย
ไป ไป
เบิ่งดูเบิ่งดู มีมีจักหลังหกหลังซ้ำเก่าบ่ครับโอ้
หกหลัง หกหลังซ้ำเก่า
หกหลังซ้ำเก่าใส่ดูเอาเงี้ยเข้ามาเบิ่งให้พี่น้องเขาเบิ่งดู ปลาเข็งครับพี่น้องนี่แหละเงี้ยหล่อครับพี่น้อง ครับ ปลาเข็งหน่อย ของเสียบของกบครับ
ไปไป
ใส่หลอดทงมานี่แหละครับพี่น้องเกี่ยวเขาเรียวมัดเลยครับ แล้วเขางามเลย ยามมื้อแลงครับ
รถเด้อรถเด้อ
ลมมาหนาวมากกับน้ำมัดเข้าเดียวครับพี่น้อง คือเปล่าแต่น้องจ้อยสิไปหาน้องเมียจุดนั้น <laughs> หาเรื่องไปยัง ว่าว่าสิรักไปหาน้องเมีย หมายเลยครับพี่น้อง ครับ แม่นแหละก็น้ำเอาเจาะทำนี่แม่นเลยครับ ขวดแค่เป็นพงดีๆเอาน้ำไปไหลไปห้อมกันมองเดียวพอดีมือเสาบกพอดีน้องจ้อย ครับใส่เงี้ยก่อนครับพี่น้อง จักตัวใส่สามตัวสี่ตัว
ไปที่ห้าตัว
ครับบ่สี่ตัวพ่อ สี่ตัวก็พอดอกมันสิบ่พอครับ
อ๋อมีอยู่
นี่
ไป
ครับพี่น้องมันจะมีง่าง่าอยู่สองขางเลยครับ ครับขางนี้ก็มีครับ ก็จะใส่งุ้มลงไปจังซี่ครับที่ใส่กระดาษกาล่อลงไป อย่าง
ลงไปก่อน
พอดีปลาขอนครับพี่น้องก็จะใส่หมองนี้นะครับพี่น้อง พอดีเลย จับปลาอยู่ในนี้ก็ใส่ รอบหมองนี้แหละครับ ไปมีหลายตัวบ่น้องจ้อย พูดครับ ปลาเข็งมีแต่ตัวใหญ่ครับพ่อปนไปได้ครับปลาเข็งสองตัวมากินครับมีแต่ตัวใหญ่ครับ ครับ เอาเนื้อมันย่ำมันนี่แหละครับพี่น้องเพื่อนเอื้อน ไม่ได้ไปหาไก่หาในบวกนี่แหละครับ อันนี้ก็เป็นหลังที่สองครับพี่น้อง มีหกอันเท่านั้นเลยครับหกหลังคือเก่าเลยครับพี่น้อง มาลุ้นน้ำกันครับ หวานสิมานหรือบ่มานมืออื่นเศร้าพุ่นละครับ งามหลายพี่น้องงามหลายมาลุ้นน้ำกันครับพี่น้องมืออื่น หลังที่สามครับพี่น้อง งามคักไม้นี่ ย่อขึ้นบ่น้อมืออื่นนี่ <laughs> มันหยังครับพี่น้องว่านี่ นี่แหละครับดงผักกระแยงครับพี่น้อง คักบ่ โอ้ยมีแต่แนวเดียวเลยครับพุ่นละ ปวดแล้วครับ ทั้งคู่นี่ มีแต่ผักกระแยงอ้อยต่อยพี่น้องเอ้ยหอมหลายพุ่นละ โอ้ยโอ้ย ครับหลังที่สามเดียวแล้วครับพี่น้อง
มาเด้อ
หลังสี่ครับจมให้เมียจะค้ำกันนะน้องจอยมันจังสิมัน
จมเลย
จมกันนะ
จมเลยเขาไปเฮ็ดเวียกด้วยเขาจมให้
<laughs> ยันบ่ได้กินเหล้าอีกละที่ <laughs> ยากไงอีกละที่
เรา
ครับพี่น้องครับอันนี้ก็คือหลังสุดท้ายนะครับพี่น้อง หลังสุดท้ายหลังที่หกแล้วครับใส่แค่หกหลังแค่นี้แหละครับหก หลอก
ออกมา
บางง่าดีๆน้องจ้ะ มันง่าออกขึ้นบ่ ครับวันนี้ มีหกหลังแค่นี้ครับพี่น้องมื้ออื่นจังมาลุ้นกันนะครับพี่น้องเนาะน้องจ้อยเนาะ
จังมาลุ้นเบิ่ง
เออ มาลุ้นเบิ่งวันสิหมานหรือบ่หมานนะครับเด้อครับมื้ออื่นคอยมื้ออื่นเช้าครับ สวัสดีตอนเช้าๆตอนเช้าๆครับพี่น้องสวัสดีครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องลงไปดางยามลอบกบกับที่ใส่ไว้เมื่อวานนี่แหละครับพี่น้อง มาลุ้นน้ำกันครับพี่น้องว่าสิหมานหรือบ่หมานเนาะครับเนาะ โอ้ย แม่นหยังน้องจ้อยคือควนอูดเอาอยู่แท้ เฮ็ดหยังนั่น
โอ้เตาถ่าน
สิซ่อมเตาถ่านบ่ จังได
เผาเตาถ่าน
โอ้เผาเมื่อวานมันบ่
ของหวาน
โอ้ยโอ้ย บ่แม่นกบเฮาเต็มอันรอบไปแห้งแล้วดอก
หน่อยไปเบิ่ง
สิเรียนตมซะก่อนครับพี่น้อง น้องจอยว่าสิเรียนตมซะก่อนแล้วจังสิลงไปเรียนกบเรียนน้ำว่าซั่นว่า ครับมื้อนี้มาลุ้นน้ำกันเนาะน้องจอยเนาะ
ครับไปดูเบิ่ง
ลุ้นเบิ่ง มันสิได้ปลาเข็งไปป่นหรือมันสิได้กบไปอ้อมพี่น้อง <laughs> ลุ้นน้ำกันครับพี่น้อง รอบหกหกอันเนาะน้องจอยเนาะ
หก
โอ้ยเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าครับพี่น้องงามบ่ครับพี่น้อง ตะเวนกำลังสิขึ้น หนาวเด้ครับ ช่วงนี้ เริ่มสิหนาวแล้วครับ ครับมาลุ้นน้ำหลังแรกครับโอ้น้ำบกพอดีตัวน้องจอย น้ำบกหมดเลย โอ้
ห้อยเขา
มีห้อยบ่
เฮ้ยนี่เราไปเก่ง
มีแต่ปลาเข็งบ่ โอ้ย ว่ามันปลาเข็งอันเฮาใส่ไว้ว่างดีว่าน้องจอย ครับครับครับไปรุ่นหลังที่สองครับพี่น้อง
ไปเก่งเขาไม่วะ
อันนี้ก็บกคือกันครับพี่น้อง น้ำย่ำนี่จะเป็นบกไว้เลยครับเมื่อวานหลายเติบอยู่น้ำ บ่มีหยังกันบ่
โอ้ยนี่ปลาเหรอ
มีแต่ปลาคือเก่ามันก็สิบ่ได้ปลาบ่ไปกวนเฮา ปลาใช่ดูมีแต่ตัวใหญ่ๆตัวละครับพี่น้อง คนละครับ <laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เบื้องหลังที่สามครับ มันคือบ่หมานแท้ล่ะครับพี่น้อง ได้ปลาเข็งเต็มรอบอยู่พี่น้องเอ้ย เพราะมันจะได้สองต้มบนบ่จะได้หกหกหลังครับพี่น้อง <laughs> หลังที่สามครับพี่น้อง บกบ่น้องจอน้ำบกคือกันตัวนี้โอ้ยน้ำคือบกไว้แท้ มีหยังบ่ คือบ่ เฮ้
อยู่
คืออยู่บ่ เอาขึ้นมาโชว์มือโชว์เขามีรองเขาเบิ่งกันน่ะ มีจักตัว
สอง
สองบ่โอ้หมานมาแล้วครับพี่น้องตัวใหญ่ๆครับพูดแล้วครับ ใส่ดู นะครับ โอ้ พูดแล้วครับสองตัวเลยครับพี่น้องสองตัวเลยอันเดียวครับ โอ้ได้ได้ได้อยู่ครับได้ผลได้ผลหลังที่สามได้สองตัวครับพี่น้อง โอ้ย
หลังที่สี่มัน
ต่อไปก็จะเป็นหลังที่สี่ หลุดหลังที่สี่ครับพี่น้อง แต่คือบ่น้องจอยมองนี่ ว่ามันสิคืออยู่นะ ยิ่งใด มีหยังบ่
มีแต่ป่า
มีแต่ <laughs>
โอ้ยนี่ตัว
ใช่ล่ะ ใช่ดู โอ้ได้กบได้ได้อยู่ครับได้อยู่ตัวหนึ่งอยู่ครับได้สองโอ้ได้ตัวหนึ่ง เป็นสามแล้วน้องจอยเนาะ
สาม
เป็นสามแล้วครับพี่น้องเอาหมานมาแล้วครับพี่น้องบ่ผิดหวังดอกเหลืออีกสองหลังนี่ครับ ลุ้นน้ำกัน โอ้ย ยอดสุดยอด เฮายามมาแล้วสี่ได้สามตัวเนาะน้องจอยเนาะ
สาม
เออผิดเป้าอยู่ ผิดเป้าอยู่หลังสองหลัง ครับ
แจ้งไม่แจ้งวะ
เออ กลับมารุ่นหลังที่สี่ครับพี่น้อง โอ้หลังที่ห้าครับพี่น้อง หลังที่ห้าแล้วครับ แต่ว่าไม้นี่ผมว่าจะคืออยู่เด้อครับพี่น้อง ครับ มีมีห้อยบ่น้องจอย ห้อยขึ้นลาดฟาดอยู่แต่
ไม่เป็น มีอยู่นี่
มีบ่
เอ้ยบ่มี
บ่มีหรอกมีมีอยู่อันเด้ปลาเข็งอันเด้
โอ้ห้อยปลา
แตกหยาบหยาบอยู่อันเด้
ห้อยปลาบืน
โอ้ห้อยปลาบืนซื่อๆบ่
อืม
โอ้ปลาเข็ง
บ่มีเลย
ครับดึง บ่มีบ่มีครับ
แข่งให้แข่งน้อย
รุ่นตัวครับพี่น้องรุ่นตัว เดี๋ยวอีกหลังเดียวครับพี่น้องมาลุ้นน้ำกัน อาจจะมาหรือประมาณหลังที่สองโอ้หลังสุดท้ายนี่ครับ ที่หก ครับหลังสุดท้าย มาหอดแล้วครับพี่น้อง ยังไงน้องจ้อย
โอ้ไหนปลาคอ
ฮะ
ไหนปลาคอ
ปลาคอคือที่เข่ามา ฮะ โอ้ปลาคอมันเข่ามาพี่น้องเอ้ยทั้งปลาคอทั้งปลาเข็งปลาในบวกนี่บ่ฮะ
แม่น
ปลาในบวกนี่ครับปลาคอมันเข่ามาครับพี่น้อง เอา สรุปแล้วคือ พี่น้องครับได้ยักตัวกับน้องจ้อยฮะ
สาม
สาม ได้พ่อออมหน่อยอยู่ดอกเนาะ
ออมใส่ผักอะไรเหรอ
เออออมหน่อย โอ้ย นะครับ สุดยอดสุดยอดมันๆแหละครับพี่น้อง พ่อได้กินอยู่ครับ
บ่มานปานใดเมียบ่มานำ
บ่มันปานใดฮะ
เมียบ่มานำ
<laughs> เมียมานำเลยพ่อมันปานใดโอ้ยมายามรอบเมียก็ใจเมียมานำเนาะอีพ่อก็เอ้ย
บ่มาปานใด มา มายามตอนใส่มาตอนใส่ไหม
<laughs> ที่มาตอนใจโอ้
มาใส่นำกัน มาใส่นำกันจังสิมันเนาะ
เออเอาตอนเมียหมดนะเนาะ
เออ
ตอนเมียหมดพอดีเห็นบ่
ครับ
บางสุดท้ายนะครับเอาบัดนี้คลิปนี้ก็สิขออำลาพระจากพี่น้องท่านน้องจ้อยเนาะเออขอบคุณหลายๆเด้อครับที่ติดตามรับชมครับมื้อนี้ก็พ่อได้กินเยอะครับหมาแน่อยู่
ครับครับ
บ่ผิดหวังปานใดครับขอบคุณมากครับขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณครับ